สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับแม่แอนค่ะวันนี้เราจะมารีวิว gadget ดีๆสำหรับคุณแม่และคุณลูกกันอีกแล้วนะคะ ที่เห็นกันอยู่นี่นั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็น High Chair นะคะ ที่เป็นเก้าอี้ตัวเดียวแต่สามารถใช้งานได้ถึง สิบเอ็ด โหมด หรือว่า One Chair สิบเอ็ด Mode นะคะ จากแบรนด์ Tutti ประเทศอังกฤษนะคะหลายคนอาจจะคุ้นเคยชื่อแบรนด์นี้แล้วแม่แอนเคยรีวิวเตียงนอน Cosy แล้วที่แบบเอาเบบี้เกนนอนข้างๆเตียงเรานะคะ ก็สามารถกดไปรับชมเตียงนอน Cosy ละเอียดละเอียดได้อีกทีหนึ่งละกันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวฟังก์ชันการใช้งานเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้สารพัดประโยชน์นะคะ เรียกว่าเก้าอี้ตัวนี้ครบทุกฟังก์ชันใช้งานได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิด แล้วก็เด็กแบบ baby อย่างเบบี้เกนนะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึงวัยน้องเกรซน้องกายเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ โอ้โห จะบอกว่าทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเซตนี้เซตนี้โต๊ะนี้มันคือในอยู่ในหมวดการใช้งานที่แบบว่าเป็นฟังก์ชันเดียวกันก็คือ one chair eleven mode นะคะ ซึ่งเวลาเขาขายเขาจะขายเป็นสองส่วนก็คืออันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้ราคา สามพันสองร้อย บาท อุปกรณ์เขาก็จะมีทั้งถาดที่นั่งเด็กของ baby นะคะ ตัวนี้เป็นของ baby นะ แล้วก็จะมีตัว rocking bar เป็นฐานประกอบมาคืออยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ซึ่งราคา presale เขาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับเด็กแรกเกิด baby เนาะ สามารถแบบยกเยกได้มี rocking bar แบบนี้อะไรประมาณนี้ เผื่อคุณแม่แบบพักผ่อนน้องนอนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ มีสาย belt รัดให้เรียบร้อย แต่ณตอนนี้นะคะมันก็อาจจะเกินวัยของเบบี้เกนไปแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรคือแบบเต็มเตียงตัวล้นมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ส่วนต่อไปเนี่ยมันจะมีตัวนี้ค่ะ เป็นเซตนี้นะคะที่เป็น high chair สามารถต่อเป็น high chair สูงๆได้ เป็นโต๊ะกิจกรรมได้ เดี๋ยวเรามาดูทีละฟังก์ชันกันดีกว่าค่ะ ทั้งเซตเนี่ยเขาขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเป็นราคา presale แต่ถ้าอยากจะเหมาหมดใครที่แบบคุณแม่น้องกำลังจะคลอดอะไรประมาณนี้แม่แนะนำว่าให้ซื้อครบเซตเลยนะคะ presale อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ซื้อชุดเดียวใช้ได้ยันโต สิบสอง ขวบค่ะ และที่สำคัญคือแม่แอนชอบมากเพราะอะไรรู้ป่ะเราให้ดูครัวบ้านเราสิ สีมันช่างเข้ากันเข้ากันค่ะ ดูเก้าอี้บ้านเราสิเนี่ยนะนะนะโอเคนะคะ นอกจากสองเซตนี้ที่มันมาในกล่องใหญ่นะคะ เขาจะมีตัวนี้มาแถมมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นอะไร มันเป็นใช้งานส่วนไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ สำหรับโหมดแรกนะคะ เราขออนุญาตใช้พี่มิกกี้เมาส์เป็นนายแบบ เพราะว่าเมื่อกี้ลองเอาเบบี้เกนมาวางนั่งเขาไม่ยอมนั่งหงายๆเอ็นเอ็นเยอะๆแล้วนะคะ อันนี้นะคะเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นตัวล็อกแบบนี้เลยนะคะ การแบบว่าบาดผิวเด็กเนาะ ตัวล็อกคาร์ซีทแบบนี้โอเค จับนั่งนะคะ
ลองใหม่ลองใหม่ โอ้ยกเยกยกเยก คือเหมาะกับเด็กแรกๆเกิดมากกว่าไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาป๊าป๊าออกไป ป๊าป๊าออกไปเอาพี่มิกกี้เมาส์
งั้นเปลี่ยนเบบี้เกนสองมาอ่ะ
เออนี่อันนี้เบบี้เกนสองนะคะพี่มิก้กี้เมาส์นะ
โอ ยเลี้ยงเลี้ยง
ชอบตรงที่เนี่ยแหละมีเปิดปิดอย่างนี้นะคะเราก็จะใส่แบบนี้
เลี้ยงเลี้ยงนะ โอ้โอ้นะ
เหมือนคล้ายๆแบบว่าที่นั่งเด็กปกติเลยค่ะคาร์ซีทแล้วก็ล็อกลงไปคือแบบ
นี่นี่ เบบี้เกนเนี่ย
ใช้งานง่าย
ดูเบบี้เกนเลี้ยงน้องโอ
เห็นไหม้
มาม่าเอาลูกอีกคนเปล่าเบบี้เก่นจะเลี้ยงน้อง
นี่ ไม นะคะ เราก็สามารถแบบว่าโยกเยกได้เพราะว่าขาต่อ
โยกเยกนะโอ้โอ โอ้โอรักร
เอัอรักรักโอ้โอ้เอาออกไปไปก่อนเอาออกไปก่อนค่ะ
ก เอาออกทำไมอะคะนี่กำลังสนุก
ไม่มามาจะอธิบายป๊าป๊าค่ะนะคะตัวนี้ซึ่งฟังก์ชันแรกนะคือเขาเป็นขา
อ๋อ
rocking bar มีมาให้ในเซตนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากแบบว่า เอ่อใช้ rocking bar ยกเยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถเราก็แค่เปิดขาออกมา
นี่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 อันนี้ออกมา อ่า
นี่นะคะก็ตั้งได้นะคะมั่นคงแข็ง้แรง
โอเค โอ ยโอ้โอรักรักโอ้โอรักรัก
ใช่ไหม นะคะอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาดูโหมดที่สองกัน
อันนี้นะก็ป้อนข้าวได้เนาะ
ใช
ป้อนข้าว่ได้
สำหรับโหมดที่สองนะคะเดี๋ยวเราจะรวมร่างนะคะเอายกเยกอันนี้มาใส่
เอายังไม่ถึงเวลาเหรอเอายังเบบี้เกนยังไม่ให้เราอะ
ยังยังยัง ผิดคิวนะผิดคิวนะเรามารวมร่างเป็นเก้าอี้สูงเผื่อคุณพ่อคุณแม่นั่งทานข้าวอยู่แล้วน้องแบบทารกอย่างเงี้ยเราทิ้งไว้ห่างหูห่างตาไม่ได้นะคะวิธีการคือเขาแบบว่าสามารถแบบว่าถอดออกได้ง่ายมากๆเลยอันนี้นะคะเบบี้เกนบี้ลงมาแล้วนะคะ
กลับก่อน
<laughs> วิธีการนี่เขาก็จะมีปุ่มที่ทำให้เราเข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะก็ถอดตรงนี้ออกได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้มาประกอบกับตรงนี้ สำหรับโหมดที่สองนะคะก็เสร็จเพียงแค่นี้นะคะทำให้เราเวลาแบบพ่อแม่ enjoy eating กินข้าวกันอยู่นะคะสามารถเอาน้องมานั่งดูพ่อแม่กินข้าวข้างๆได้ค่ะอ่ะเบบี้เกนพร้อมแล้วเข้าคิวมาค่ะเบบี้เกนไม่ยอมนั่งอ่ะนั่งทับพี่มิกกี้ได้ไหม
ได้เหรอ อย่างนี้เหรอ
<laughs> จริงๆเบบี้เกนต้องแทนที่พี่มิกกี้นะคะแต่เบบี้เกนยังไม่ยอมนั่งเดี๋ยวเราจะมีโหมดที่เบบี้เกนนั่งได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูโหมดที่สามกันค่ะ มันสามารถแปลงร่างเป็นเก้าอี้ตัวเตี้ยได้เผื่อเรานั่งทำกิจกรรมอะไรกับน้องอย่างนี้นะคะก็จะได้อยู่ในระดับเดียวกันค่ะ จบไปแล้วโหมดที่สามเดี๋ยวไปดูโหมดที่สี่ต่อค่ะโหมดที่สี่นะคะเขาก็จะมีขา locking bar นะคะเอาไว้ให้ใส่เผื่อเล่นโยกเยกกับน้องได้เหมือนกัน โยกเยกแบบว่าในระดับที่สูงขึ้นนะคะ นี่เลยไปต่อโหมดที่ห้าค่ะ โหมดที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะคะ แล้วเราจะใส่ที่นั่งของเด็กๆเข้าไป ซึ่งการใส่ก็ไม่ยากนะคะ มันจะมีล็อกเหมือนเดิมเนาะ
มารอแล้วมารอแล้ว
อ๋อเหรอ
มารอแล้วมารอ
แป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นๆโอเค
เก้าอี้ตัวนี้นั่งสบายจังเลยนะใช่ไหม
เบบี้เกนไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเค
ไม่ใช่ โอ้นี่ได้วัยของเบบี้เกน
ใช
ชุบ่ชุบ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 
นะคะเป็นเก้าอี้นั่งของเบบี้เกนพอดีเลยนั่งไปต้องปรับสายค่ะปรับสายค่ะป๊าป๊า
โอ้ เออวัสดุเขาดีดีเนาะ
โอ้โห สบายไหมตูดหมึกหืม
ติดติดติด table ด้วยตรงนี้นะคะก็คือจะมีแท่งอันหนึ่งทำให้น้องไม่สามารถหล่นมาได้ด้วย
นะคะ แล้วก็ถาดเนี่ยสามารถปรับได้หลายระดับนะคะ
นั่นได้
เข้าชิดตัวหรือออกมาได้ตามความอ้วนของน้องนะคะ แล้วก็ยังสามารถถอดถาดอันนี้เอาไปทำความสะอาดได้เวลาน้องทานข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปทำความสะอาดได้ โอ้ดีจังเลยจ้า อาจา
ดีไหม ดีไหม
รย์น้ำลายยืดแล้วพอกินข้าว
อ่ะอันนี้เป็น ระดับห้านะคะ ที่มันเป็นแบบเตี้ยๆนะคะ ระดับที่หกก็คือสามารถต่อขาให้เป็นเก้าอี้สูงนั่งทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ที่โต๊ะได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โหนี่ก็จะไว้สำหรับนั่งกินบนโต๊ะอาหารกับคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ น่ารักจังเลยเป็นนายแบบที่ดีมากอ่ะเดี๋ยวมาดูโดดต่อไปกัน
หืม
กรณีที่เราไป
ข้างนอก
ข้างนอกไปร้านอาหารข้างนอกนะฮะเขาก็จะมีเก้าอี้เยอะแยะมากมายเป็นของเขาเองแต่ว่าเราสามารถเอาเก้าอี้ของเด็กเนี่ยไปวางทับเก้าอี้ของร้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งไม่ต้องกลัวนะคะ
อาหารได้
เขามีสาย safety มาให้เราด้วยนะคะ
อ่า ก็คือไปมัดมัดกับเก้าอี้นั่นแหละเนาะในที่นี้ขี้เกียจทำแล้วกันเนาะเข้าใจว่าคงเข้าใจกันได้เนาะแบบแรปแรปข้างล่างกับข้างหลัง
ใช่ ใช่แล้ว
เนาะอ่ะมาต่อกันหมดต่อมา
สำหรับโหมดที่แปดนะคะ เราสามารถปรับเป็นเก้าอี้เด็กที่แบบโตขึ้น คือนั่งแข็งแล้วไม่ต้องล็อกอะไรแล้วนะคะ เป็นเก้าอี้นั่งธรรมดาโดยการปลดล็อกตรงนี้นะคะ ยกมันออกมา มันก็จะเหลือแต่โครงพลาสติกแบบนี้ ซึ่งเขาจะมีตัวชิ้นอันนี้นะคะ แถมมาให้เราด้วย ก็ใส่เป็นแบบ เบาะนั่งนุ่มๆแค่นั้นเอง
อันนี้ก็เป็นเด็กโตหน่อยนั่งก็ได้
ใช่ค่ะ ก็คือเหมาะสำหรับเด็กที่แบบอาจจะสองสามขวบขึ้นไปแล้วสามารถ control ตัวเองได้นะคะ
ไม่โดดลงจากโต๊ะเอง
ใช่ค่ะ หรือถ้าอันนี้เกะกะก็คือสามารถถอดออกได้ง่ายๆนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าสลักในการถอดออกนะ นี่นะคะ แบบว่าถอดง่ายๆมากเลยเลยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้นายแบบของเรามาดูดีกว่า น้องกายนั่นเอง น้องกายมานี่ครับ
น้องกายมาแล้วอ่ะ
น้องกายมาแล้ว น้องกายก็
น้องกายนั่งเลยเหรอโอ้ นั่งได้มันแน่นๆนิดนึงนะน้องกายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อืมแปด
แปดขวบก็ยังนั่งได้อยู่แต่ว่า
เก้าเก้าขวบไปเก้าขวบ
แต่ว่าก็ถือว่าเต็ม
ใช่
ถือว่าเต็ม
แต่เขาบอกว่าเขานั่งได้ถึงสิบสองขวบเลยนะ ซึ่งวันนั้นน้องเกดนั่งถามว่านั่งมันก็นั่งได้แหละ แต่ว่า
แต่ว่าเด็กคงไม่นั่งแล้วล่ะอืม
ใช่มันก็จะฟิตไปสูงไป แต่ถ้าสูงไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันอาจจะสูงในระดับที่เราคิดว่านั่ง อันนี้มันอาจจะนั่งในระดับความสูงที่แบบว่ากินข้าวไม่ได้แล้วอย่างนี้ใช่ปะเดี๋ยวเราสามารถถอดขาได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าจะนั่งเล่นตัวเตี้ยก็ได้นะคะ แต่จริงๆไม่ได้จำกัดแค่ตัวเตี้ยอย่างเดียวเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นโหมดที่เก้าแล้วเนาะ ก็คือปรับเป็นเตี้ยๆแบบนี้ แต่ว่าขาที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะคะ สามารถประกอบเข้ากับโต๊ะเป็นโต๊ะกิจกรรมได้ก็จะเป็นโหมดที่สิบ เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะกิจกรรมกันค่ะ ซึ่งโต๊ะนะคะ ตอนแรกที่แม่แอนให้มานะ เขาจะแบบว่าเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นระเบียบได้อย่างนี้เลยเนี่ย คือสมมติว่าเราไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะคะ เราก็คือแบบเก็บตามร่องตามร่องแบบตามร่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพเต็มให้ละกัน นี่แม่แอนมีถ่ายไว้นะคะ ในส่วนของอันนี้เราก็แค่เสียบมันเข้าไป ชอบอย่างหนึ่งตรงที่อะไรรู้ปะ เราไม่ต้องดูแมนนวลเลยอะคือเราแบบใช้จินตนาการในการประกอบแล้วก็ต่อปึกปักปึกปักปึกปักได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกิจกรรมนะคะ
อ๋อนี่ก็เป็นโต๊ะกิจกรรมในกรณีที่เด็กโตขึ้นหน่อยแล้วอากายไปนั่งดูสิ
ใช่ เด็กจะแบบปั้นดินน้ำมันนั่งทำแบบฝึกหัดอะไรอย่างนี้นะคะ
เป็น
นั่งกินของว่างทำการบ้านหลัง
โอ้
นั่งงีบสับประงกโป๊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 กอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> โอเค
นะ
อ่ะ
อ่ะเรามาดูฟังก์ชันสุดท้าย เรายังอยู่ที่เก้าอี้ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ก็แค่เอา rocking bar ใส่ลงไปนะคะกายลุก
กลายเป็นเก้าอี้พักผ่อนได้เลยนะฮะอ่ะ
ใช่ยกเยกยกเยกได้เลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว เป็นฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ นี่น้องกายมานั่ง
อ๋อ
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
ขาขาร่างกายยาวไปน่าจะเหมาะกับเด็กสามขวบสองขวบอะไรอย่างนี้มากกว่า
กระต่าย สามสี่ขวบใช่ค่ะ
น่าจะกำลังดีนะ
ประมาณนั้นเนาะ
โอเค
ก็นี่แหละค่ะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของชุด high chair โต๊ะกินข้าวเก้าอี้โยกเยกเรียกว่าอะไรก็สารพัดเลยนะคะ
เรียกว่า
ของยี่ห้อโนวา
ซื้อทีเดียวใช้ได้ยาวมากคุ้มค่ามากจริงๆ
ใช่ค่ะ เรียกว่าถ้าใครนะคะแบบวางแผนว่าอยากจะแบบเฮ้ยจ่ายทีเดียวจบ เซตนี้แหละคุ้มเพราะว่าได้ตั้งแต่แรกเกิดเขาบอกว่ายันสิบสองขวบเลยนะคะ
อ่า อ่าซื้อได้ที่ไหนคะ
ที่ร้านเมลโล่นะคะถ้ารองนะคะ
อ่าเดี๋ยวขึ้น Facebook กับรายละเอียดไว้ที่ description นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้แม่แอนลาไปก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ่าลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ